คุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะก็ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะเป็นเรื่องของอุปมาอุปไมยเกี่ยวกับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าค่ะซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือท่านพลตรีหลักแก้วอมโลสถตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณกันทิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เรื่องราวของ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย รูปแบบมีหลากหลายนะแต่ที่คัดเอามานี่ก็คือเป็นเรื่องราวในธรรมบทก็ถือว่าเป็นสุดยอดเขาคั้นกะทิมาให้แล้ว อาจารย์ก็มาคั้นเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบ ซึ่งเวลาสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเทียบมั่งยกอุทาหรณ์ยกชาดกมั่งยกธรรมชาติบ้างเนี่ย ก็น่าสนใจนั่นก็คือเป็นพระบรมครูของโลก วันนี้เรื่องแรกก็คือพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สูเจ้าทั้งหลาย จงมาเถิดมาดูโลกนี้นะท่านให้มาดูโลกนี้ อันวิจิตรพิสดารเหมือนกับราชรถทรงณที่นี้แหละเราคนโง่พากันหมกมุ่นอยู่แต่ผู้รู้หาติดข้องอยู่ไม่ เป็นไงกันทิยาพรฟังแล้วเป็นไงเพลิน
ค่ะ
เพลินต้องเรามาจับใจความว่าพระพุทธองค์ทรงสอนอะไร สู่เจ้าทั้งหลายก็คือพวกเราทั้งหลายจงมาเถิดมาดูโลกนี้อ้าวเขาเรียกว่าอะไรเป่านกหวีดตีฆ้องร้องเป่าให้มาดูโลกนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าไงบอกว่าโลกนี้วิจิตรพิสดารเหมือนกับราชรถทรง เป็นไงราชรถทรงสวยไหม
สวยค่ะ
เอาเรือทรงก็สวยไงเรือหงส์ทรงผู้ห้อยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ราชรถทรงก็คือของพระราชาตกแต่งด้วยดอกไม้อะไรต่ออะไรสวยงามพระพุทธเจ้าบอกต่อไปอีกว่าณที่นี้แหละ เราคนโง่พากันหมกมุ่นอยู่แต่ผู้รู้หาติดข้องอยู่ไหม ท่านเปรียบเทียบว่าโลกนี้มันสวยงามคนก็จะติดอยู่เคยเห็นเครื่องจับแมลงวันไหม
ค่ะเคยเห็นค่ะ
กลิ่นมันหอมไหม
ค่ะ
เครื่องดักหนูเป็นไงหอม <laughs> พอมันติดแล้วเป็นไงมันถอนตัวได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ก็เหมือนกันเนี่ยเปรียบเทียบพระพุทธเจ้าท่านก็เปรียบเทียบแบบง่ายเข้าใจง่ายนะทุกวันนี้ไม่ต้องราชรถทรงอะ ไอ้รถโตโยต้าฮอนด้าเบนซ์หรือว่าซีตองมัสแตงหรืออะไรก็ได้ เราก็ยังติดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยต้องซุปเปอร์คาร์ต้องบิ๊กไบค์ต้องอะไรเนี่ยก็ติดกันอยู่อย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่าโลกนี้มันมีวิจิตรพิสดารสุภาพสตรีก็ติดอะไรเครื่องแต่งกายทรงผมเครื่องเพชรเครื่องพลอยอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ว่าไปไอ้ผู้ชายก็ติดรถลาม้าช้างนะ ติดกันคนละแบบ อะไรที่เป็นเจ้ายศเจ้าอย่างกับผู้ชายไปเอาความสวยความงามกับผู้หญิงไปติดกันไป เพราะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่านี่แหละคนโง่พากันหมกมุ่นแต่ผู้รู้ติดข้องไม่พอเราติดตรงนั้นแล้วมันพาเราไปในทางที่ไม่ดีไงกันที่ยพรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่ากันที่ยพรก็ดีโอ้โหเสื้อผ้าสวย ไม่เชื่อกันที่ยพรลองซื้อสวยที่คิดว่าสวยที่สุดในโลกอ่ะ ลองใส่สักเดือนสองเดือนไปไงเบื่อยัง
เบื่อค่ะ
เบื่อไม่เชื่อเอาง่ายๆกันที่ยพรชอบกินน้ำพริกปลาทูใช่ไหมสมมุติ
ค่ะ
เอาลองกินทุกวันเลยสิเป็นไงอาทิตย์เดียวก็เบื่อแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเอาแค่เราชอบง่ายๆเนี่ยแป๊บเดียวก็เบื่อแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยมันก็ติดกันติดไปติดมามันก็พาไปสู่ภพภูมิที่มันไม่ดีไงติดผูกพันพวกตัณหาพวก อะไรต่างๆเงินทองไอ้เงินทองก็พากันติดนะสาวสวยก็พาให้หนุ่มติดติดกันไปติดกันมาบางคนเลิกกันแล้วยังไม่ยอมเลิกอีกก็ฆ่ากันตายเห็นไหมล่ะ ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์อยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือยังติดอยู่ไงเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกคนโง่พาหมกมุ่นอยู่แต่ผู้รู้หาติดข้องไม่ กันยาพอรู้จัก หลวงปู่ขาวอนาลโยไหม
เคยได้ยินชื่อค่ะ
พระเกจิชื่อดัง
ค่ะ
ตอนท่านเป็นหนุ่มใช่ไหมท่านก็มีภรรยาแล้วก็ไปทำมาหากินที่ต่างบ้านต่างเมืองภรรยามีชู้พอรู้ว่ามีชู้ก็คว้ามีดจะเรียกว่าจะฟันชู้แต่คิดไปคิดมาแล้วกูฟันมันตายมันก็ภพภูมิก็ติดกันอีกผูกพันอีกใช่ไหมไม่มีที่สิ้นสุดอะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ในที่สุดท่านก็บอกไม่เอาละ ก็ยกให้ชู้ไปเลยท่านก็ทิ้งมีดกลับไปบวชก็กลายเป็นพระเกจิไปเลยใช่ไหมถ้าท่านฆ่าคนนั้นก็ต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้นนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังติดข้องอยู่หรือเปล่าลองคิดดูให้ดีนะที่พระเจ้าเปรียบเทียบราชรถทรงจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องราวลาภยศสรรเสริญสุขลูกแก้วเมียขวดอะไรที่เราติดกันอยู่บางคนติดเหล้าก็มีใช่ไหม ไม่ใช่ติดเหล้าเมามานะติดยี่ห้อเลยนะ ต้องกาดำกาแดงกาขาวกา อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละต้องเป็นอย่างงู้นตรงนั้นไอ้เหล้าขาวธรรมดาไม่สะใจใช่ไหมแต่ถามหน่อยอาจารย์เคยอบรมเด็กน้องๆอ่ะ
ค่ะ
เวลามันเมาแล้วเหมือนกันหมดไหมกัญญาบอด
เหมือนกันหมดค่ะ
มันแยกออกไหมว่าไอ้นี่เหล้าราคาขวดละหมื่นกับขวดละ100 บาทเนี่ยมันแยกไม่ออกหรอก เมาแล้วมึนเหมือนกันหมดนะตีลังกาเราก็ผ่าน อยู่กับลูกน้องพวกนี้มาเยอะแล้วเห็นเหมือนกันหมด พอเมาแล้วนี่ไม่เลือกยศถาบรรดาศักดิ์เลยเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวักเดียวเนี่ยถ้าเรามาคิดให้ดีพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้รู้ไม่คล่องผู้ไม่รู้โง่ก็ยังคล่องอยู่ คล่องก็คือเนี่ยมนุษย์นี่แหละแปลว่าอะไรรู้ไหม สัตว์นี่แปลว่าอะไรรู้ไหมสัตว์แปลว่าคล่องพวกเรายังคล่องอยู่ไหม
ค่ะ
คล้องอยู่ในโลกนี้ไงคล้องแต่ถ้าพระโพธิสัตว์ท่านคล้องอยู่โพธิคือคล้องอยู่ในเรื่องสติปัญญาไปแล้วคนละเรื่องละเพราะแล้วเรายังคล้องอยู่เรายังเป็นสัตว์มนุษย์นี่แหละมนุษย์ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนกันแต่ถ้าทำไม่ดีมันก็กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายไปด้วยนะ อ้าวต่อไปอีกสักหัวข้อหนึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ผู้ที่เคยประมาทในกาลก่อนแต่ภายหลังไม่ประมาท เขาย่อมส่องโลกนี้ให้สว่าง เหมือนพระจันทร์ที่พ้นจากเมฆ ฟังให้ดีนะพระพุทธเจ้านั้นท่านตรัสน้อยแต่ต้องคิดให้ลึกคิดให้มาก ท่านไม่ได้มาพูดเพ้อเจ้อเรื่อยเปื่อยท่านพูดสั้นๆคนที่ฟังบรรลุก็บรรลุไปเลยไอ้คนที่ไม่บรรลุพูดยังไงมันก็ไม่บรรลุเหมือนจวักไม่รู้รสแกงนั่นแหละ ผู้ที่เคยประมาทมาก่อนแต่ภายหลังไม่ประมาท การที่พรในศาสนาพุทธนึกถึงใครรู้ไหมประมาทแล้วตอนหลังกลับตัวกลับใจองคุลิมานไง
ค่ะ
องคุลิมานนี่ฆ่าคนมาเยอะใช่ไหม แต่ตอนหลังไม่ประมาทไม่ประมาทคือฟังคำของพระพุทธเจ้าตรัสสอน ว่าเราเนี่ยหยุดแล้วท่านเนี่ยยังไม่หยุดหยุดอะไรหยุดทำความชั่วหยุดฆ่าคนหยุดเบียดเบียนสัตว์พอองคุลิมานฟังเข้าใจก็กลับตัวกลับใจมาบวชบวชไม่นานองคุลิมานก็ยังมีกรรมอยู่โดนเปี้ยงโดนปลาโดนอะไรต่างๆตอนหลังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เป็นพระอรหันต์ด้วยนะเป็นพระอรหันต์เนี่ยอะไรฆ่าคนมาตั้ง999จะฆ่าแม่ตัวเองด้วยตอนหลังพระพุทธเจ้าต้องไปโปรด คิดว่าองคุลิมาน พอที่จะโปรดได้บางคนโปรดไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปนะการที่อภร <laughs> อย่าไปเตือนเขานะบางคนเนี่ยเตือนไม่ได้ก็อย่าไปเตือนเลยนะ ยิ่งการที่อภรยศน้อยไปเตือนยศเยอะนี่เป็นไงยากไหม
ยากค่ะ
ยากมากเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเตือนต้องดูธรรมะตาเรือด้วย เพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกเคยประมาทแต่ตอนหลังไม่ประมาท เปรียบอะไรเปรียบเหมือนแสงสว่างของพระจันทร์พระจันทร์เนี่ยปกติถ้าไม่มีเมฆเนี่ยมันสว่างเหมือนจันทร์คืนเดือนเพ็ญเลยใช่ไหมสว่างแต่ถ้ามีเมฆมาเป็นไงมันก็จะมืด เมฆหรือหมอกเมฆพวกนี้มันก็คือกิเลสตัณหานั่นแหละที่พระเจ้าเปรียบเทียบให้ เหมือนพระจันทร์ที่พ้นจากเมฆ พระจันทร์พ้นจากเมฆพระจันทร์ปกติมันสว่างพระจันทร์นี่ไม่มืดนะ ที่เราเห็นบางทีพระจันทร์ขึ้นแล้วแต่ว่าไม่มีแสงสว่างเลยมีไหมล่ะเคยมีไหมมีแต่ว่าเมฆมันบังอยู่ไงแต่วันใดระยะดึกๆแล้วเนี่ยลมมันเริ่มโกรกเมฆออกแล้วเมฆก็เคลื่อนย้ายออกไปพระจันทร์เป็นไงสว่างไหม
สว่างค่ะ
เพราะฉะนั้นกิเลสเราเนี่ยมีอยู่ของกันดีอภรเลือจาระแก้วพวกนี้นะก็จริงๆแล้วใสทั้งนั้นเนี่ยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ย จิตใจมันใสสะอาดเอาง่ายๆเวลาเด็กมันเกิดมาใหม่หัวเราะกิ๊ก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 เราไปด่าเด็กเด็กมันจะ สวนเราไหม
ไม่สวนค่ะ
ไม่สวนก็เด็กยังไม่รู้อะไรอ่ะยังใสอยู่ไงแต่พอโตขึ้นมาเริ่มเรียนรู้แล้วพอไปด่ามันเหมือนก่อนเนี่ยเป็นไงตอนนี้สวนไหม
สวนค่ะ
สวนแล้วพอเริ่มมีเมฆกิเลสเริ่มมาบังเริ่มรู้แล้วอะไรดีชั่วเริ่มอะไรเมฆเขาก็แปะแปะแปะไว้อะ แปะกันไว้พอหนักๆเข้าพระจันทร์มืดเลยจริงๆพระจันทร์มันไม่มืด จิตคนเราเนี่ยมันก็ไม่มืดแต่พอเอากิเลสมาโปะกิเลสแปลว่ายางเหนียวไง โปะไปทีละนิดทีละหน่อยไปกันมืดไหมพอมืดมันทำความชั่วได้ตลอดอ่ะกันเดียวก่อนเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบว่าเมื่อก่อนประมาทตอนหลังไม่ประมาท เหมือนดังพระจันทร์เนี่ยเคยมืดมืดเพราะมีเมฆมาบังพอไม่ประมาทแล้วเมฆมันเคลื่อนออกไปแสงสว่างก็ แสดงฤทธิ์ออกมาว่าสว่างจ้าคนก็เดินทางไปไหนมาไหนได้เวลากลางคืนเวลาพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยที่ไม่มีเมฆ เรื่องนี้มันก็ไปถึงตอนใกล้อวสานของพระพุทธเจ้า ที่โปรดสุภัททปริพาชกเป็นพระอรหันต์องค์สุดท้าย นะพระพุทธเจ้าก็สอนนิดเดียวก็ไปเดินจงกรมเพราะกลัวว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานซะก่อน ก็ระหว่างที่เดินไปเดินมาเนี่ย พระจันทร์เนี่ยมันมืด พอเดินไปเดินมาพอดึกเข้าดึกเข้าปรากฏว่าพระจันทร์เริ่มสว่างสว่างเพราะเมฆมันคล้อยไป ท่านก็เลยกำหนดตัวเมฆเนี่ยอ๋อมันก็คือกิเลสเราพอเมฆมันหายไปใจมันก็สะอาดพระจันทร์ก็ใสสะอาดจิตใจก็สะอาดเมื่อกิเลสมันออกจากจิตใจเนี่ยเขาก็เอาพระจันทร์เนี่ยเอามาเป็นข้อคิดในการที่ปฏิบัติธรรมปิ้งก็ได้เป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายของในพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล เห็นไหมนี่ก็คือเรื่องราวของคำสอนเล็กๆน้อยๆก็ไม่คือไม่เล็กไม่น้อยแหละก็เอามาใครประมาทใครเคยติดคุกใครเคยเป็นคนไม่ดีไปขโมยเขาเคยผิดลูกเมียเคยผิดศีลมาทั้งหลายแล้วตอนหลังไม่ผิดศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถึงแม้จะโดนเวรโดนกรรมมาเล่นงานบ้างก็ ต้องทนหน่อยเพราะเราไปทำเขาก่อนแต่ถ้าเราไม่ประมาทตอนหลังเราเริ่ม ทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาทำไปจนสิ้นชีวิตนั่นแหละท่านจะไม่ประมาท นะแต่ถ้าไม่ทำมันก็ยังประมาทอยู่ แม้กระทั่ง ระบบหายใจเนี่ยพระเจ้าบอกว่าหายใจเข้าหายใจออกให้นึกถึงความตาย ถ้าวันละไม่กี่ครั้งก็ยังประมาทมันต้องทุกลมหายใจเข้าออกเห็นไหมล่ะ หนักหนาสาหัสสากรรจ์เหมือนกัน อีกสักวรรคหนึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า โลกนี้มืดมนน้อยคนนักจะเห็นแจ้ง น้อยคนจะไปสวรรค์ เหมือนนกติดข่ายในพราน น้อยตัวจะหลุดรอดไปได้โอ้ วรรคแรกก็คือพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าโลกนี้มืดมนน้อยคนนักจะเห็นแจ้ง เอาแค่บรรทัดนี้บรรทัดเดียวนิดเดียวนี่ก็เข้าใจแล้ว มืดมนน้อยคำว่ามืดมนเนี่ย กัญญาพรเข้าใจว่าไงพระอาทิตย์ไม่ขึ้นหรือเปล่าหรือว่ากลางคืนมืดมนของพระเจ้านี้ก็คือมืดทางจิตใจอ้าวกลางวันธรรมดาธรรมดาปล้นเซเว่นได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
ปล้นทรัพย์ได้ไหมปล้นร้านทองได้ไหม
ได้ค่ะ
เล่นการพนันกินเหล้าได้ไหมผิดลูกเมียกลางวันเท่านั้นแหละ แต่พระพุทธเจ้าพูดมืดมนคือจิตมันมืด ครั้งนึงบอกว่าน้อยคนนักจะเห็นแจ้ง แต่ถ้าเกิดมันเห็นแจ้งกันหมดทุกคนเลยเป็นไงมันก็ไปสวรรค์ไปนิพพานกันหมดแหละใช่ไหม แต่สมัยพระพุทธเจ้ามานิพพานมันก็ไปได้ไม่กี่องค์หรอกน้อยมาก เพราะน้อยคนนักจะเห็นแจ้ง น้อยคนจะไปสวรรค์นี่ไงชัดไหมน้อยคนที่จะไปสวรรค์แล้วไปไหนล่ะกัญญาพรก็ไปนรกไง แค่โกหกอย่างเดียวเนี่ยอย่างทุกวันเนี่ย fake news เยอะ รู้ไหมพวก fake news ที่สร้างขึ้นมาเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปนรกอ่ะ พระเจ้าบอกว่าคนที่พูดเท็จพูดไม่จริงกับคนทำแล้วไม่ได้ทำอ่ะไป สองประเภทเนี่ยไปนรก เพราะว่าพูดเท็จกับทำแล้วว่าไม่ได้ทำก็คือข้อสี่ไงศีลข้อสี่ fake news ก็ศีลข้อสี่ใช่ไหม แล้วจะไปไหนล่ะมันก็ไปนรกนั่นแหละพระพุทธเจ้าบอกไปนรกนั่นแหละแต่คนเขาไม่เข้าใจไงทำเอาสนุกทำเอาได้เงินทองรับจ้างมาทำแล้วก็ไปนรกกันดิแล้วมันไม่คุ้มกันเลยนรกเลยมันโอ้โห ใครอยากรู้ไงก็ลองไปดูนะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะ <laughs> โลกนี้มืดมนน้อยคนนักจะเห็นแจ้งน้อยคนจะไปสวรรค์ เปรียบเทียบอีกพระพุทธองค์ปองเปรียบเทียบอีกเหมือนนกติดข่ายในพาน เคยเห็นไหมนกติดตาข่ายนี่เสร็จไหมเสร็จ
เสร็จค่ะ
น้อยตัวจะหลุดรอดไปได้นี่ชัดเจนที่สุดเลย นกติดข่ายน้อยตัวจะหลุดโอ้โหมันจะหลุดได้ยังไงมันหลุดยากนะนอกจากสมเด็จโตสมัยท่านมีชีวิตอยู่เจอนกติดข่ายเนี่ยทำไงรู้ไหมนกกระยางนกอะไรก็แล้วแต่สมเด็จโตท่านปล่อย ไปปล่อยแล้วก็เอาขาท่านไปติดข่ายแทน <laughs> เจ้าของมาก็บอกว่าเอาตัวฉันไปแทนนกเถอะ <laughs> เนี่ยก็คือเป็นอารมณ์ขันที่ท่านทำได้นะคนนี้ทำได้ต้องเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเท่านั้นนะคนอื่นจะไปทำ เล่นไม่ได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบเนี่ยอุปมาอุปไมยอาจารย์ถึงนำมาฝากไงนำมาฝากใครฟังแล้วได้ข้อคิดก็ถือว่าเป็นนกที่หลุดจากตาข่ายไปแต่ถ้าฟังแล้วยังไม่เข้าใจก็เหมือนนกติดตาข่ายก็ยังต้องรับเวรรับกรรมรับอะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่อไปเหมือนนกติดข่ายในพานน้อยตัวนักที่จะหลุดรอดไปได้ ก็ดูดิเทวทัตก็เกิดมาเรียกว่า ระดับเดียวกับพระพุทธเจ้าก็ยังไปอีกทางหนึ่งคนเกิดสมัยพุทธกาลตกนรกโดนแผ่นดินสู่ไปก็ต้องเยอะแยะเพราะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราเอาเรื่องราวที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในธรรมบทเนี่ยเป็นอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบเนี่ยพระพุทธองค์ทรงเวลาสอน เวไนยสัตว์ทั้งหลายก็เปรียบเทียบให้เห็นมันเห็นได้ชัดอย่างการนี้พอเห็นไหมล่ะเอาง่ายๆไม่ต้องเอานกอ่ะเราจะเห็นมากกว่านกก็คือทอดแหไงใช่ไหมเวลาชาวประมงทอดแหติดพวกปลามันติดแหแล้วมันจะหลุดไหมล่ะ
ไม่หลุดค่ะ
ฮะ ไม่หลุดหลุดยากนกยิ่งยากใหญ่เลยปลายังพอ โอกาสที่จะดิ้นแต่ก็ไม่หลุดอาจารย์ก็อยู่แม่น้ำแหละก็เห็นมาเยอะแยะเวลาเขาทอดแหทีนึง หรือยอยกไอยอยกนั่นมันโอกาสยากแหละแต่ถ้าแหทอดนี่ยังมีโอกาสแต่ก็น้อยมากพระพุทธเจ้าจึงบอกน้อยตัวนักที่จะหลุดรอดไปก็เหมือนกันเนี่ย โลกนี้มันตะข่ายอะโลกเราเนี่ย โลกธรรมเนี่ยลาภยศสรรเสริญสุขอะมีใครรอดไหมกันแย่พอ
ไม่มีค่ะ
ไม่รอดเราแย่งกันแทบตายนะพอเกษียณแล้วก็หมดบางคนเกษียณแล้วยังไม่ยอมเลิกก็ไปเล่นต่อก็ยังวิ่งเข้าไปในตาข่ายอะ <laughs> วิ่งไปในตาข่ายไม่ยอมทำบุญทำกุศลไม่ยอมประพฤติดีประพฤติชอบนะจะได้ไปอีกโลกหนึ่งที่มันดีขึ้น เราเห็นอยู่ทุกวันนี้มันก็คือลาภยศสรรเสริญสุข แย่งกันไปแย่งกันมาจริงๆลาภยศสรรเสริญสุขที่เรียกว่าโลกธรรม8เนี่ยมันเป็นของสมมุติใช่ไหมกันที่อภรแต่ถ้าเราเอาของสมมุติเนี่ยเอามาใช้ให้เป็นมันก็เป็นประโยชน์นะเพราะโลกนี้ไม่มีสมมุติก็ไม่ได้ต้องมีนายกมีรัฐมนตรีมีผู้ปกครองบ้านปกครองเมืองเหมือนกันมันก็มั่วกันดินะมีนายอำเภอผู้ว่าผู้ไม่ว่าเต็มไปหมดเพราะถ้าเป็นของสมมุติ ของสมมุติถ้าเราเอามาทำให้มันดีสังคมก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขแต่สมมุติไม่เป็นแล้วอยากจะไปเป็นวิ่งเต้นเพื่อได้เป็นพอเป็นแล้วเป็นไม่เป็นนี่ก็ตายบ้านเมืองก็เดือดร้อน นะอันนี้ก็คืออุปมาอุปไมยอีกเรื่องหนึ่งอันนี้สำคัญมากเลยกันเดียปอดสำคัญมากๆสุดๆพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าถึงแม้เงินตราจะไหลมาดังหาฝน ความอยากของคนก็หาอิ่มไม่ เอาแค่นี้ก่อนยังไม่ต้องถึงต่อไปจริงไหม
จริงค่ะ
ที่เราเอามาสมมุติกันนะบางสำนักบางที่เขาก็เปรียบเทียบว่าต่อให้ภูเขาเป็นทองคำมนุษย์ก็ยังไม่พอใจใช่ไหมไอ้ภูเขาไม่เท่าไหร่ถึงแม้เงินตาจะไหลมาดังหาฝน ความอยากของคนก็หาอิ่มไม่สมมติอาจารย์มีเงินสักแสนล้านสมมตินะ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เอาแบงค์พันเนี่ยโปรยลงมาเอากรุงเทพอย่างเดียวเนี่ยพอแล้วหรือปริมณฑลด้วยเอาแบงค์พันโปรยลงมาแสนล้านเนี่ยเป็นไงกัญญาพรคนจะแย่งกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลยไหม
แย่งกันค่ะ
รถนี่จะไม่ออกมาเลย <laughs> คนจะรอกันเต็มไปหมดเลยนี่ไงพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ชัดเจนถึงแม้เงินตราจะไหลมาดังห่าฝนความอยากของคนก็หาอิ่มไม่ กามวิสัยทั้งหลายมีความสุขจริงๆนั้นน้อยเต็มไปด้วยความทุกข์สารพัด รู้ชัดดังนี้แล้วสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมไม่ยินดีในกามารมณ์ แม้ที่เป็นทิพย์ พวกเทวดาไงแม้ที่เป็นทิพย์ หากแต่ยินดีในทางสิ้นกิเลสตัณหา โอ้โห เป็นไงล่ะสะใจไหมกัญญาบอด ตรงไหม
ตรงค่ะ
อ้าวไม่เชื่อลองดูก็ได้กัญญาบอดเอาดูง่ายๆบางทีเมื่อก่อนมีงานอะไรนะเทกระจาดแถวสุพรรณใช่ไหมของจีนเขาก็มีงานแจกกันโอ้โหคนจะตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับไปหมดเลย เพราะฉะนั้นนี่ไงที่ใดมีพวกนี้มันก็จะแย่งกันไป นะพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบไว้เราก็เอามาเป็นข้อคิดว่าใครๆก็รุมไป เอาง่ายๆ เราไม่ต้องเอาเงินทองนะเอาตำแหน่งใหญ่ๆโตๆถ้ามีแล้วคนวิ่งเข้าหาเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะมากเลยไม่เชื่อที่ทำงานการเยี่ยพอก็คงมีวิ่งเข้ามาเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ไงมันเป็นของจริงเขาวิ่งเข้าไปเพื่ออะไรล่ะ ก็ไปเอาผลประโยชน์คือไปถึงจะไปทักทายคุยเล่นกินกาแฟเลี้ยงแล้วกลับไม่มีอ่ะบางคนจะเดินทางมาไกลต่างประเทศก็มีในประเทศก็มีเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบไว้เนี่ยชัดเจนภูเขาเป็นทองคำก็ดีเงินทองหล่นลงมาจากฟากฟ้าก็ดีไม่อิ่มหรอก คนไม่มีความว่าอิ่มว่าพอ ถ้าอิ่มพอเนี่ยถามกันเนี่ยพอกินข้าววันละกี่มื้อ3 มื้อ แล้วมื้อละกี่คำแล้ววันละกี่บาทเดียวถ้าจริงๆกินกันนอนจริงๆใส่เสื้อผ้าเนี่ยไม่กี่ตังค์หรอกจริงว่าไอ้ตัวเคลือบคาราเมลเนี่ยมันมากกว่าโอ้ยอยากได้แหวนเพชรอันนี้แหวนเพชรเนี่ยพูดตรงๆมาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสร้อยคอทองคำหรือว่าจะเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้มันเป็นเครื่องประดับเนี่ยมันกินไม่ได้ที่พูดอย่างนี้บางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่เราพูดถึงหลักความเป็นจริงนี่ ว่าจริงๆมีอาหารกินครบ3 มื้อ นะมีขนมก็ต้มกินมีที่นอนแล้วก็มีร่างกายสุขภาพที่ไม่ต้องลุกก็โอยเดินก็โอยเดินมันก็ไม่ไหวข้อเข่ากระดูกกระเดี่ยวไปหมดแล้วอะไรเงี้ยมันก็บุญหัวแล้วเนี่ยแต่คนเราไม่พอหรอก เมื่อก่อนตั้งเป้ากันมาจากหนองมาวะเข้ากรุงเทพแล้วเป็นจับกังมีบ้านอยู่สักเล็กๆมีที่ซุกหัวนอนก็พอ แต่พอร่ำรวยเป็นเจ้าของกิจการเริ่มเอาละเริ่มวางแผนใหญ่โต บางคนถึงกับโอ้ยของกระจอกลาบน้ำตกส้มตำกินไม่ได้ เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปทั้งที่ตัวเองลืมว่าเรากินเพื่ออะไรเราใส่เสื้อผ้าเพื่ออะไรเรานอนเพื่ออะไรถ้าเราตอบโจทย์อันนี้ได้นะกัญญาพรอยู่ยังมีความสุขเหมือนอาจารย์เนี่ยเงินน้อยเงินมากไม่ใช่ประเด็นเงินเหลือก็ทำบุญไปเงินน้อยก็กระเม็ดกระแหม่รู้จักกินรู้จักใช้ที่เหลือทำบุญทำบุญทำไมต้องทำก็ต้องฝากไว้บ้างไงเสบียงอ่ะใช่ไหม แล้วตอนตายนะกันทิยพรจะเอาที่ไหนไปเป็นบุญเป็นกุศลนะตีตั๋วไว้เนี่ยใครจะตีตั๋วไปสวรรค์ ไปชั้นพรหมหรือตีตั๋วไปนิพพานตีตั๋วไปอะไรเนี่ยก็ต้องฝากบุญฝากกุศลนี่ไว้ถ้าเราไม่ทำใครจะทำให้กัญญาพรรอให้ตายลูกหลานทำลูกหลานมันก็ไม่ได้ทำหรอก พ่อแม่ขึ้นตะแลงแกงก็จบกันมันก็หาความสุขต่อไป เพราะฉะนั้นเราต้องทำด้วยตัวของเราเองไม่มีใครมาทำให้หรอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงอันสุดท้ายนี่สะใจไหม
ค่ะ
นะอันนี้ก็มาฝากกันวันละนิดวันละหน่อยฟังแล้วก็เป็นข้อคิด คืออาจารย์ก็น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็อุปมาอุปไมยมันจะดูง่ายดูเข้าใจง่ายแล้วน้อมนำที่จะเข้าถึงแล้วไปปฏิบัติเมื่อปฏิบัติได้ก็นั่นแหละเป็นบุญเป็นกุศลของท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยความรู้กับเราในวันนี้นั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ